สัญญาไม่เป็นสัญญา พบดอกฟ้าเลยลืมดอกฟักทอง
แต่วันนี้เราได้ค่า หมดราคาในสายตาเจ้านั้น แก่งเลิงจานน้ำบอกเคยขาดสักวัน แต่ทำไมเธอแรงน้ำใจต่อกัน เอาค่อยม่วนค่อยม่วนค่อยโยกค่อยย้อนครับพี่น้องเอาไปเรื่อยครับ มันม่วนอยู่ที่ใจนะครับพี่น้องเฮาม่วนที่บุญนะครับ
สาดส่องสายตาจนแขนขาลาลอยหอดพ่อเห็นหน้าจอยนางเอกน้อยสิ้นหวังและน้อง ผู้คอยนั่งทานยิ้มทันมาไอ้ส่งยิ้มดอ
เอาบ่
ไปตกใส่จังใจ ไป ไป แค่ตอนน้องละคุ้มเบาใจเที่ยวเว่าเที่ยวจงส่งอารมณ์บ่สมคำจา โอ้ฮะโอ้ฮะโอ้ฮะโอ้
โอ้โหเฮาเฮา
สายโสเย็นโอเย็นหอ
ไทยโสเยโนเยนอ
เห็นพี่น้องเพิ่งกับกันเด้
เป็นพี่น้องเติมกาก้อนเดิน
อ ใจสะเทือนบ่มีมองมัว
ใช้สะเทินบ่มีหม่องมัว
ลมตะทวนเดใจนา
ลมสะทวนได้ใจอีนาง
หากห่างอยู่กับสมแส
ฮักห่างๆก็อยู่สมแสน
ให้แฟนของกังคนเฒ่า เหงาหักโตมันห่วงไอ้เหงาหักโตมันห่วงใจมันทวนไหลเลื่อนไหลลองไหลยาวๆลงสิกองลองถ้าน้าฟังน้องของน้องจะลงน้องเป็นสอง ใจ เจ็บหลายเด้
เปิดคาราโอเกะพัง มันบ่หาวเป็นตะฟ้อนบ่เนาะ
ลมต้องหัวใจ อยู่ในน้องลองแสนโสรอบตามดงตามป่าตามดอนตามพวกเขาลมพร้อมเกมปลาลาคืนมาในตอนหากว่าเราเต็มมันอ่อนหากว่าเราเต็มมันอ่อนเป็นอ่อนสอนไอ้เคยดม ใส่ลมตนผู้ดังต่างใส่ลมตนผู้ดังต่างคำผู้งาม น้องนานังเปลี่ยนเงินซ้ำน้ำลมเย็นเยอะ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 
ขอก่อนนะเด้อ อายบอกอายกอดอาย สุขใจหลายเมื่อนอนกอดอายทั้งคืนวันเห็นหน้า ไอ้มายิ้มให้ละ บ่อยากตื่นคือจังมีความ
จะเกินได้แต่หำฮอน ขันมากอายมือได้แม่แห่วอนวอนเสียงสะลอนก็สิถูว่าโอเคน้อง อายเอ้ยอายอยู่ใส่ยังไงถ้าดน พอสิ้นฝนจะข่าวออกหนาวแล้วน้อง ขันมากอายสุขใจละที่น้องดอ ทุกคืนน้องน้องนี่นอนละนอนกอดแต่หมอนน้องนี่นอนละนอนกอดแต่หมอน
บ้านแฮอยู่ป่าอเมซอนเลย ดื่มด่ำกับธรรมชาตินะ โอ้พี่ชายหนุ่มที่อาย
เป็นแบบที่ให้พา สองผิดใจไปจนใส่ตัวเองหักมาน้องตั้งเพลงอยู่เดินสารเพียงอา ขอบคุณทีมตากล้องคุณภาพและก็แล้วกันนะ ผมฟังเพลงของนางจะได้โทรประตูวิวาหัวใจทหารชายแดนกา มนุษย์มาบาลงมาละใจไม่ ปานมาวันที่การน้องจะเตรียมต้อนรับให้ความโหดร้ายจากงานกินดองเตียงฉลองชัยเราจะมีไปเป็นเกียรติเป็นงานสุดนั้นวางปืนเดินในโอ
มันบ่ดีดอกน้องบอกด้วยความห่วงใย คงบ่มีไผ ฮักอายสำเมียกับลูกอายแล้ว หัวโตอยู่นะบ่ต้องทักมามันบ่แม่นแนว บ่โสดก็หมดสิทธิ์แล้วมาอีกต่อแถวบอกกับบ่เอา
ปัจจัยใส่ ซอง คนละเล็กคนละน้อย ตามกำลังศรัทธาเนาะเพราะว่า หลายท่านก็บ่ได้พกพาปัจจัยมากก็บ่ได้บังคับ เนาะ
ตนไตร เป็นพระ พระพุทธสาวกไตรเด้อ เป็นคุณพระพุทธเป็นคุณพระธรรม เป็นคุณพระสงฆ์โดยพร้อมเพรียงกันลูกหลานทุกคนครับ สองสามนะครับ
กาเรนะ ตังสังฆังอภิปูชยามะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา โน ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ มะยังภันเต ทายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ ตติยัมปิมะยังภันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ
นะโมตัสสะภะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมัง
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
สีเลนะโภคสัมปทา
สา
สีเลนะนิพุติยันติตัตมาสีลังวิโส ทะเย
สาธุ สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ยัคเคภันเต สังโฆ ปฏิคาโต มะยังภันเต เอตังปะ ทีปะพุทธัง สังฆัสสะ สัปปริวารัง เต